หนึ่งสอง สามเออเออครับ
ไม่ยากหรอก
ถึงเต่างอยครับคนครับ
อันนี้ก็จะเอาพี่โถเอาพี่โคกลงมาฉีดยาข้างล่างได้แล้วไอ้
ไปเฮา
พี่โคกอ่ะ
แม่เนี่ย
เนาะ
ไปถึงเต่างอยครับคนครับ
พามาไกลเลย
นี่พามาใกล้ๆเนี่ย
แม่นมาฉีดอยู่เนี่ย
คนครับ
ช่วงแรงๆเนี่ย
พรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้แรงเอาไอ้โคกมาฉีดยา
แม่น
โคกยังไม่ได้ฉีดยาดิ
ครับลงมาเลยมาตลาดพ่อ อย่างตั้งแน่ ถ้าเบรก ชิวๆ
เออ ตกหลุมตกหลุม เฮ้ยเราซื้อเราไปตลาดไวเนาะวันนี้เนาะเรากลับไวด้วยเนี่ย
อืม กลับไปหาแล้วธุระไป
นะ
เขาบ่ได้ไปย่างห่างเลยเขาหลายไป ว่ากับเขาเออเออเดี๋ยวขับรถมาเต่างอยเลยอย่างเงี้ย
ใช่
สบายสบายเลย
ข้าวไม่มีเราก็ขับรถมาลงมาซื้อกับข้าว ได้แล้ว น้ำมันรถหมดมีกี่ขีดนะโอ้ยังไม่สามขีดเลยสิ
อืม
ประหยัดน้ำมันอยู่
ประหยัดน้ำมันอยู่
ประหยัดน้ำมันอยู่ เบาแล้วนะเนี่ยพ่อ เขตชุมชนน้ำพี่นกเนี่ยเบาแล้วนะ
อืม ว้าว
เบาเบาแล้วเขตชุมชน เขาก็เบาเหมือนกันเนาะ
ฮะ <coughs> พี่โรงงานบอกว่า ไม่ตื่นเต้นครับแต่ฉี่ราดแล้วเราอะ อ้าตัวขนาดพวกเจ้าเบิ่งแค่ในในจอโทรศัพท์เลยนี่ <laughs> ข่อยแห้งสัมผัส
อืม
ไอ้เพชรแห้งนั่งหนา
เออ ยังว่าเป็นอย่างเลย เนี่ย ยังว่าเป็นอย่าง
อ๋อแล้วครับได้อยู่นี่
อย่างเลย
แต่อาจจะทุกคนอาจจะมันจะไม่เคยชินเนาะยังไม่เคยเห็นเนาะครับรถนะ
ใช่ ยังไม่เคยเห็น
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินเพราะว่าซื้อขากล้องมาแล้ว
ยังไม่เคย ใช่
ขากล้องติดหน้ารถนะ
เดี๋ยวค่อยจะไลฟ์สดให้ดูว่าค่อยขับรถเป็นไง
ขากล้องขากล้องติดหน้ารถก็ซื้อมาแล้ว ครบชุด รถยูทูบเบอร์ไม่ใช่
เห็นรถยูทูบเบอร์เต็มตัว
เวลาไปไหนมาไหนก็จะไลฟ์สดตลอด โอ้โหโอ้โห นะก็ฝากทุกคนมาดูคลิปให้กับพวกเราด้วยเด้อนะครับดูคลิปให้กับพี่นัทให้กับพี่เพชรด้วยนะครับ
เพราะว่าพี่นัทเป็นหนี้อยู่ในเอฟ
พี่นกด้วยทุกคนนะ
ซีตอนนี้เนาะ
ช่วยกันอ่าช่วยดูโฆษณาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยเด้อนะครับทุกคนนะตอนนี้เราก็เอาเงิน เอาเงินไปลงทุนนะหมดแล้วต้องต่อยอดนะ
ใช่
นะรถก็ต้องต่อยอดเบียร์ก็บ้านก็ต้องต่อยอดนะครับ ท่านบ่ฝ่ายเฮ็ดบ้านกับบ่มีที่อยู่คันนั้นคันบ่ซื้อรถก็สิบ่มีรถใช้นะ
ใช่ไปไหนก็ไม่ได้
คล้ายๆกันครับแล้วเราก็ต้อง ต่อยอดก่อนนะครับ เป็นแขนเป็นขานะครับหาเงินนะครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยเสียวเหลือเกินเสียวจริงๆ เอ้ยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเด้
อืมกดส่วนหนึ่งปะ พวกส่วนกำแพงโรงแรม
ปั้มบ่ มันปั้มบ่
ได้เลยค่ะน้องเบียร์ขอบคุณมากครับนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ชมโฆษณาให้กับพวกเราเด้อครับขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ฝากดันของช่องพี่นัทให้ถึงสี่หมื่น subscribe นะครับ แล้วก็ช่องของพี่นกด้วยนะครับช่องของพี่เพชรก็ดันให้ถึงสองหมื่นเด้อ
อืม
สงสัยบ่าวนกเกรงบ่อยเกรงเนี่ยเราชิวๆเลยนะ
ชิวบ่เก่งดอกพี่นกอ่ะ ห้าสิบห้าสิบนี่ก็คือ
อ่าฝากช่องกันทำไม
นี่ก็คือมีความไอ้นี่แหละ
ฝากช่องบ่าวนกกอกด้วยนะครับ
ครับช่องว่ามาตัวครับ
นี่ไงทรายเบียร์เนี่ยเยอะแยะ
ครับ
เอาว่า
มากดมาดูคลิปให้กับพี่นกหน่อยนะครับทุกคน
อืม เนี่ยวิ่งแค่เจ็ดสิบแปดสิบได้ไม่ได้วิ่งเร็วเลย นี่มันเงินพระ ทำไมไม่มีดอกไม้ปักวะ เออไม่
กล้วยไหมไม่กล้วยอยู่เนี่ย
กล้วย
กล้วยเอากล้วยมา กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งเอาว่าแซ่บด้วย
เอ้ย
ตอนนี้กำลังจะเข้าบ้านห้วยหวดแล้ว
ใช่เดี๋ยวแวะ เพราะมันยังไม่เย็น ไปเยี่ยมอีกหนึ่งสลึงเอากล้วยไปฝากไหม ไม่มีส้มตำให้นาง
เราลองไปกินข้าวแรงหน่อย
ชวนไปกินหอย
เราจะลอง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 รถใหม่
มาพี่นุ๊กไม่ต้อง ไอ้นี่
กินวันนี้
อยากกินไอ้นั่นน่ะหมูคั่ว ใส่หลังรถป่ะ
อันนั้นก็เลย
เหมือนบัวค่อย
หืม
เหมือนดอกบัวค่อยอยู่ในเรา
ดอกบัวอยู่นี่เลย
เรียก
เยี่ยมนี่ เอา ตอนนี้ขับรถด้วยกินด้วยด้วย เนี่ย
เฮ้ยหัวใจวาย อร่อย อืมครับ
แซ่บเลย
ดูที่นาอยู่บ้านพ่อเบียร์
อยู่อยู่
อืม
ง่วงนอนเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนนี้พาพี่นัทกับเพชรดูซีรีส์เกาหลีทุกคน ฮะ
หนังผี
ดูซีรีส์เกาหลีอันอันนั้นไหม อัน มัดมัดมัธยมซอมซอมบี้อ่ะนะ จะหอดตีสามคืนเนี่ย
ครับรู้ว่า
หมูคักแล้วอ่ะ
เรื่องนี้ตัวอย่างครับเรื่องนี้ตัวอย่างครับ
แม่นเบียร์เบิ่งว่าตัวอย่างมันม่วนก็เลยมาเบิ่งในซีรีส์โอ้มาคักเลยแล้วมาเบิ่งหมดแล้วเนี่ย
มันเข้าตรงไหนวะเนี่ย
กำลังม่วนเลย
หน้า
เบิ่งยังบ่จบสิบสองตอนเด้ สอดแจ้งนะให้เบิ่งดีน่ะ เบิดคืนน่ะ เป็นซีรีส์เกาหลี ม่วน
อืม
มันมีฮอพร้อมมี มีอันนั้นพร้อม
หนึ่งบ้านด้วยหัวเลยครับคนครับ
บ้านด้วยหัวครับทุกคนครับ มาถึงบ้านนางเอกแล้วครับ
ขอจบคลิปได้ดีครับบ๊ายบายครับคนครับ กดไลค์กดแชร์ดู
ไม่ได้บอกให้ขับเบาๆนะครับ
ดูหลังหลังครับคนครับ
เอาเลยเด้อ นี่